นะครับก็กลับมาสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ครูก็จะพาท่านนะครับที่ชอบศึกษาหาความรู้เนี่ยนะครับ มาทำการประกอบคลัตช์ชุดที่1นะครับหรือคลัตช์แรงเหวี่ยง ของรถ Honda Wave 110i คันที่วิ่งจนเพลาข้อเหวี่ยงมันขาด นะครับนอกจากข้อเหวี่ยงมันขาดแล้วเนี่ยนะครับไอตัวชามคลัตช์ JD คลัตช์และ หรือถ้วยไอติมเนี่ยที่ช่างเขาเรียกเนี่ยท่านดูสภาพเห็นไหมครับมันขาดขนาดนี้เลยเนี่ยจากที่มันเป็นถ้วยเป็นชามเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันเนี้ยคลัตช์ชุดที่1กับคลัตช์ชุดที่2เนี่ยคือครูสรุปตรงนี้ง่ายๆว่า ยกชุดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับแท้เบิกมาจากศูนย์บริการเลยนะครับ นะบางท่านอาจจะบอกว่าทำไมครูต้องเบิกใหม่ทั้งหมดอย่างกิ๊บล็อกเนี่ยครูทำไมไม่แกะมาใช้ มันเบี้ยวหมดเลยนะครับนะแล้วมันตัวละแค่หลักบาทนะครับหลักหน่วยกับหลัก10 บาท เพราะนั้นคือเปลี่ยนไปเลยนะครับให้งานลูกศิษย์เนี่ยมันออกไปจบสมบูรณ์ให้เขาไปขับขี่รถด้วยความสบายใจ เดี๋ยวมันมีขั้นตอนอย่างไรนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาต พาไปที่จุดเกิดเหตุนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนตากล้องจากพี่ปุ้ยเป็นธีรพัฒน์ ไปเดินตามครูมาเลยนั่ง นั่งเลยเจ้านั่งสบายๆเลยครับ นะพอดีถือก็ได้นะครับถือก็ได้ พอดีพี่ปุ้ยออกไปเอาอะไหล่นะครับไปเอาอะไหล่ให้รถฟอร์ซ่า นะครับ ยกกัน อันนี้ก็คือเราเบิกใหม่นะครับเบิกใหม่มันจะมาทั้งชุดอย่างนี้เลยแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าเนี่ย ชามมันหนาขนาดเนี้ย แล้วเจ้าของรถหรือหลายๆคนที่ครูอยู่ในกลุ่มเกี่ยวกับรถมอไซค์เนี่ยเห็นชาวบ้านเขาใช้เนี่ย ใช้จนชามมันบางจนกระทั่งชามมันแตกเนี่ยแสดงว่าเขาใช้กันขั้นไหนใช่ไหมครับ จริงๆพอผ้าคลัตช์มันหมดเนี่ยไอ้ก้อนคลัตช์ที่มันเป็นเหล็กมันสีกับชามเนี่ยมันดังสนั่นหวั่นไหวรถมันวิ่งไม่ออกแล้วล่ะแต่บางคนก็คือฝืนใช้ต่อจนกระทั่งชามมันบางแล้วชามมันแตก นะฮะ แล้วก็จะให้ดูตัวนี้ต่ออันนี้ก็คือตัวก้อนคลัตช์มันก็จะมีความหนาผ้าคลัตช์ในระดับหนึ่ง นะฮะ คิดดูเองว่ากว่าจะใช้จนมันหมดเนี่ยถ้าเป็นรถชาวบ้านเนี่ยเขาใช้กัน5 ปี 10 ปี แต่ถ้ารถวิ่งคิววิ่ง LINE MAN ไรเดอร์ Grab อะไรพวกนี้อันนั้นโอเคอีกเรื่องหนึ่งเขาใช้รถวันหนึ่งหลายร้อยกิโล แล้วให้สังเกตดูต่อไปว่าอันนี้ของแท้เบิกศูนย์นะครับก้อนคลัตช์มันจะมีร่องใช่ไหมครับ ไอ้ร่องตรงนี้คือเขาต้องมีนะครับเพื่อใช้รีดน้ำมัน นะจะให้มันเรียบเลยเหมือนผ้าดัมเบรกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคลัตช์แรงเหวี่ยงมันเป็นคลัตช์แบบเปียกต้องให้มันรีดน้ำมันไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอปัญหาคลัตช์ลื่น เป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราใช้ไปจนกระทั่งร่องมันหมดเมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่าผ้าคลัตช์มันเริ่มบางนะครับแนะนำว่าควรจะเปลี่ยน ส่วนตัวชามเนี่ยที่ครูให้ดูเมื่อสักครู่ท่านจะเห็นว่าผิวสัมผัสชามมันทำไมครับ เป็นไงฮะธีรพัฒน์
เรียบครับ
เรียบ เพราะนั้นพอผ่านการใช้งานไป ไอตัวชามเนี่ยผิวสัมผัสด้านในชามจะเกิดร่องไหมครับ
เกิดครับ
เกิดเป็นร่อง เกิดเป็นร่องเพราะก้อนคลัตช์มันถ่างมาสัมผัสจับใช่ไหมครับนี่คือเรื่องปกติมันตามอายุการใช้งานนะครับ
ใช่ครับ
ชัดเจนนะเราจะได้มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องก่อน มาดูครับมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนจำนวนเท่าไหร่ครูไม่ได้นับไอ้นี่เป็นหนึ่งนะคือครูนับเป็นหนึ่งเลยนะครับมีอะไรบ้าง มีฐานรองก้อนคลัตช์นี่หนึ่งรายการ ลูกยางคลัตช์3ลูกเป็น2รายการผ้าคลัตช์แรงเหวี่ยง3ก้อน3รายการ สปริงดึงกลับ3ตัว4รายการ แผ่นรอง5แหวนรอง6แผ่นกด7แล้วก็กิ๊บล็อกอีก3ตัวเป็นทั้งหมด8รายการ เงินทั้งนั้นนะครับเงินทั้งนั้น ทีนี้มาดูครูจะทำการประกอบอันนี้เบิกใหม่ยกขยับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวสิ่งแรกที่เราจะต้องใส่คืออะไรครับลูกยางครูทำอย่างไรครับน้ำมันเครื่องสะอาดหยด หยด จากนั้นครูจะเอาลูกยางนะครับมาทำการวาง เนี่ยลูกยางนี่ดูแล้วมันไม่มีด้านไม่มีอะไรนะครับครูก็วาง1ลูก ครูก็วางไปนะครับ2ลูก วางไป3ลูกเดี๋ยวครูขออนุญาตวางอย่างนี้นี่นะ ครูวางลูกยางไป3ลูก จากนั้นครูก็หยดน้ำมันที่ลูกยางใหม่ ตรงนี้จบ ถัดไปเดี๋ยวครูจะใส่ก้อนคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับครูก็หยอดน้ำมันที่เสา นะส่วนท่านใดบอกว่าต้องเอาก้อนคลัตช์แรงเหวี่ยงไปแช่ให้จมน้ำมันเครื่องทิ้งค้างคืนนั้นนั่นคือเรื่องของเขานะครับครูไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะครับ คลัตช์แรงเหวี่ยงก้อนที่1ครูก็หยอดน้ำมันที่ตรงรูหน่อยนึง ใส่ก้อนที่1ใส่ อย่างนี้นะฮะประมาณนี้ก่อน ก้อนที่2 ใส่ ก้อนที่3ถ้าเราใส่ผิดด้านนะครับถ้าเราใส่ผิดด้านถ้าเราใส่อย่างนี้นะครับก้อนคลัตช์มันจะเข้าไปสัมผัสกับลูกยางไม่ได้ต้องให้ตรงช่องว่างตรงนี้อยู่ทางด้านล่างนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเข้าไปอยู่ตรงลูกยางนะใส่ให้ถูกด้านใส่ พอใส่ตรงนี้เสร็จ3ครบ3ก้อนครูทำการบีบ ก้อนที่1บีบก้อนที่2และบีบก้อนที่3โอเคนะครับจะอยู่ลักษณะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาปกติเนี่ยเครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบา 1,500 รอบต่อนาที มันจะมีสปริง3ตัวนี้ทำไมครับธีรพัฒน์
หลังไหมครับ
สปริง3ตัวจะล้างกันเอาไว้ใช่ไหมครับคัดทางได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แต่พอเราบิดคันเร่งอันนี้คือครูสมมตินะครับสมมติรอบขึ้นมาว่า พอเราบิดคันเร่งไป 1,800 รอบมันจะเกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ก้อนคลัตช์มันหนักมันจะมีแรงเหวี่ยงคลัตช์มันก็จะทำไมครับ
กลางออก
ถ่างตัวออก ซึ่งตามหลักมันต้องถ่างทั้ง3ก้อนใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ถ่างตัวออกการที่ก้อนคลัตช์มันถ่างตัวออกได้แสดงว่าแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางชนะแรงดึงกลับของอะไรครับ
สปริงครับ
สปริงเก่งมากเสร็จแล้วพอผ่านการใช้งานไปสปริงมันยืดมันหุบมันยืดมันหุบนานๆเข้าสปริงมันล้าไหมครับ
ลาครับ
มันล้านะครับ สปริงมันล้าหนึ่งแล้วนะเวลาก้อนคลัตช์มันดีดกลับ เวลาก้อนคลัตช์มันดีดกลับมันก็จะทำไมครับกระแทกใช่ไหมฮะกระแทกสัมผัสกับลูกยาง นานๆไปลูกยางเสียหายไหมครับ
เสียหายครับ
ชำรุดเสียหายเห็นไหมครับใช้งานคือต้องมีอะไรเสียหายตามอายุการใช้งานอยู่แล้ว โอเคนะครูอธิบายหลักการทำงานคร่าวๆเบื้องต้น เรียบร้อย จากนั้นก็จะทำการทำไมครับใส่สปริง เวลาใส่สปริงแต่ละท่านก็จะมีสูตรมีเทคนิคแตกต่างกันไปบางท่าน อาจจะใส่ด้านนี้แล้วมาคล้องด้านนี้ บางท่านใส่ด้านนี้มาคล้องด้านนี้คือท่านใส่ยังไงก็ได้ บางท่านก็หาซี่ลวดเหล็กแหลมมาทำไมครับมาลูดใส่ บางท่านก็ไปเอาครีมถ่างแหวนปากตรงมาทำไมครับมาใส่ ท่านจะใช้วิธีไหนก็ได้ขอให้ท่านใส่สปริง3ตัวเนี่ยทำไมครับเข้าไปให้ครบโอเคนะเดี๋ยวตรงขั้นตอนเนี่ยเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอเพื่อใส่สปริง แตะ2ขีดหยุดให้ครูก่อนกล้องเดินยัง
เรียบร้อยครับ
ตอนนี้คือครูใส่ไป2ตัวแล้วนะครับทีนี้ครูสาธิตใส่ให้ดูตัวหนึ่ง คือครูย้ำนะครับว่าเทคนิควิธีการใส่แต่ละคนก็ไปสรรหากันมาคือครูก็ใส่ให้ท่านดูหนึ่งวิธี วิธีนี้คือครูใช้เฉพาะกับคลัตช์แรงเหวี่ยงของเวฟตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นอาจจะสลับฝั่งอะไรก็แล้วแต่เพราะบางคนชอบถามว่า เอาไปใช้ได้ทุกรุ่นไหมนะครับครูใส่นะครับ ปลายสปริงฝั่งนี้เสร็จอันนี้คือครูใช้ซี่ลวดแหลมๆหน่อยนะครับเอามาคล้องปลายสปริงฝั่งนี้ นะแล้วก็ไปจ่อที่ตรงรูจากนั้นคือครูก็จะลูดสปริงลงไป เนี่ยนะครับสปริงก็จะลงไปลักษณะอย่างนี้ พอเราใส่สปริงครบ3ตัวเสร็จ นะครับท่านตรวจสอบดูให้ดีนะครับว่าปลายสปริงเนี่ยมันคล้องกับก้อนคลัตช์ สมบูรณ์ไหมมันหมิ่นไหมท่านลองตรวจสอบดูนะครับดูให้ดี นะฮะ ถ้าตรวจสอบแล้วตรงนี้เสร็จเรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวครูจะประกอบต่อนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไอตัวแผ่นนี้นะครับแผ่นนี้ แผ่นรอง นะเดี๋ยวแผ่นนี้จะใส่ลงไปนะครับเสาเนี่ยมันจะเป็นเสาละ120องศาใส่รูไหนก็ได้ตำแหน่งไหนก็ได้แต่ท่านต้องเอาด้านเรียบลง เพราะนั้นพอเวลาเราด้านเรียบลงไปปุ๊บมันก็จะไปกดกับก้อนคลัตช์ตรงนี้ถูกไหมครับเวลามันทำงานเวลาคลัตช์มันถ่างมันกลับเนี่ย ตรงเนี้ยมีการสัมผัสเสียดสีกันไหมครับ
มีครับ
มีนั้นเดี๋ยวครูจะให้การหล่อลื่นไปก่อนนะครับในระดับหนึ่งนี่ใส่ให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ใส่ให้ดูอย่างนี้ก่อน นี่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ ครูทำการหล่อลื่น พอครูทำการหล่อลื่นเสร็จปุ๊บครูจะทำการใส่แผ่นรองนะครับ ถ้าเป็นของแท้มีมาตรฐานการประกอบอะไรมันจะง่ายนะครับเอาใส่แผ่นรองลงไปครูกดลงไปให้เรียบร้อย จากนั้นใส่แหวนสปริงทรงกลวยหรือแหวนกระทะอันนี้แล้วแต่เขาจะใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าใส่อย่างนี้เขาเรียกว่ากระทะคว่ำถ้าใส่อย่างนี้ ถ้าใส่แบบนี้เขาเรียกกระทะหงายอันนี้คือต้องใส่แบบกระทะคว่ำอย่างนี้นะครับนี่กระทะคว่ำอย่างนี้ใส่ ชัดเจนนะไอแผ่นเมื่อกี้ที่ครูใส่เอาด้านเรียบลงนะครับแล้วสังเกตพอเราใส่เสร็จด้านบนเนี่ยมันจะมีเนี่ยนะฮะมีแป้นรองตรงนี้อยู่ แล้วตรงเนี้ยแต่ละจุดมันจะมีติ่งขึ้นมาเพื่อเดี๋ยวทำไมครับล็อกไอแหวนกระทะหรือแหวนทรงกลวยตัวนี้นี่อยู่ลักษณะอย่างนี้ ถัดจากนั้น ใส่ตัวแผ่นกดแหวนกระทะ แหวนทรงกลวยอันเนี้ยท่านจะต้องเอาด้านเรียบลงนะครับเอาด้านเรียบลง สังเกตว่าด้านบนมันจะมีติ่งเห็นไหมครับมีติ่งอยู่หน่อยนึง ไอติ่งตัวเนี้ยมันมีเอาไว้เวลาท่านใส่ตัวกิ๊บล็อกเนี่ยกิ๊บล็อกท่านใส่แล้วจะต้องอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครูทำให้ดูก่อนนี่อยู่ประมาณอย่างนี้นะนี่ อย่างนี้ แล้วเวลาใส่กิ๊บล็อกเอาด้านคมไว้ทางข้างบนนะครับ ครูไว้ทำการหยอดน้ำมันเครื่องใหม่อีกทีหนึ่ง3 จุดนะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะต้องมีการสัมผัสกับแหวนกระทะแหวนทรงกลวยครูก็หล่อน้ำมันไว้ก่อน ใส่ แผ่นตัวนี้นะครับ ใส่ด้านเรียบอยู่ด้านล่างนะครับย้ำแล้วนะครับ ใส่ ทีนี้พอเราใส่เสร็จเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราใส่แหวนทรงกลวยหรือแหวนกระทะไอแหวนตัวเนี้ยมันก็จะดันในแผ่นเนี้ยจนกระทั่งมันเลยใช่ไหมครับเลยร่องที่เราจะใส่กิ๊บ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะใส่กิ๊บล็อกตัวเนี้ยเราจะต้องทำไมครับกด ถ้าทำคนเดียวจะลำบากหน่อยนึงนะครับแต่ถ้ามีคนช่วยก็ทำไมครับให้ใครก็ได้มาช่วยกด หรือถ้าเกิดท่านกดไม่ไหวท่านจะใช้คีมมาบีบอะไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง นะเดี๋ยวครูขออนุญาตให้ธีรพัฒน์ดูวิดีโอมาช่วยครูกดนะครับเอาแตะตรง2ขีด โอเคนะครับตอนนี้ธีรพัฒน์กับครูนะครับก็ใส่ตัวกิ๊บล็อกเข้าไปนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือคีมปากแหลมหรือท่านจะใช้คีมปากทู่ๆก็ได้ วิธีการหลักการก็ไม่มีอะไรก็คือให้คนหนึ่งทำไมครับกดถูกไหมพอกดเสร็จเราก็เอากิ๊บล็อกมาจ่อแล้วเราก็ใช้คีมตัวนี้ทำไมครับบีบให้มันเข้า พอกิ๊บล็อกมันเข้าไปเสร็จเราควรจะจัดตำแหน่งหรือจัดระเบียบกิ๊บให้เรียบร้อยสวยงามคือครูก็จะใช้ไขควงปากแบนเนี่ยมาเขี่ยปรับท่านก็จะเห็นว่ากิ๊บตัวที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะ ไอ้ตรงหมุดเนี่ยสลักตัวเนี้ยก็คือจะอยู่กึ่งกลางแล้วตรวจสอบดูว่า กิ๊บเนี่ยเข้าไปล็อกจริงหรือเปล่ามันหลุดได้นะครับเราตรวจสอบให้ดีนี่โอเคนะตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง เห็นไหมครับครูจะจัดตำแหน่งจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับนี่โอเคนะ และตัวที่สาม นะ โอเคนะอยู่ตำแหน่งเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงหรือคลัตช์ชุดที่1 เพราะนั้นความรู้ตรงเนี้ยท่านสามารถประยุกต์นำไปใช้กับรุ่นอื่นได้ใช้คำว่าประยุกต์ครูไม่ได้ใช้คำว่า copy นะครับมันอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะใกล้เคียงกันอยู่ประมาณนี้ นะฮะ นั้นท่านใดใช้มานานวันหนึ่งท่านรื้อคลัตช์ชุดที่1มาเปลี่ยนท่านก็เอาตรงนี้ไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับอ้าวกดหยุดให้ครูเลยข้างล่าง